สวัสดีค่ะแฟมจากร้านอ้อมบิ๊กไบค์นะคะ วันนี้ค่ะมาส่งมอบนะคะ YZF-R3 ตัวนี้ปี 2017 แล้วก็อยู่กับลูกค้านะคะแฟมต้องบอกเลยว่าลูกค้าเคสนี้นะคะ จองรถยาวนานถึง 1 ปีนะคะ เรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันหน่อยเนาะว่า คิดยังไงกับการที่ลูกค้าจองยาวนานข้ามมาจนถึงเกือบ 1 ปีนะคะว่าจะโดนยึดเงินจองหรือเปล่าใช้อาชีพอะไรในการจัดไฟแนนซ์อันนี้ลูกค้าจองครั้งแรกเป็นรถอะไรคะ
เป็น R3 นี่แหละค่ะ
R3 เหมือนกันแฟมขอสัมภาษณ์นิดนึงว่า ตอนนั้นทำไมถึงจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านเอ่ย
ตอนนั้นคือออกจากงานค่ะแล้วก็คือได้งานใหม่
ออกจากงาน ได้งานใหม่ก็เลยลาออกแล้วพอดี checker ไปเช็คแล้วเจอว่าลูกค้าลาออกก็เลยทำให้การจัดไฟแนนซ์ครั้งแรกไม่ผ่านนะคะ ลูกค้าจองไว้กี่บาทคะ
ตอนนั้น5,000 บาท
จอง 5,000 จัดไฟแนนซ์ครั้งแรกไม่ผ่านทางร้านบอกว่าลูกค้าสามารถกลับมาจัดใหม่ได้ อันนี้ลูกค้ามีความมั่นใจอะไรไหมคะว่าทางร้านจะยึดเงินจองอะไรหรือเปล่า
ตอนแรกก็กลัวค่ะแล้วคือแบบมาใหม่ก็ได้ก็ผ่าน
ก็ได้ อันนี้คือต้องบอกนะคะว่าลูกค้าประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทอายุงานเพียงแค่
10 เดือนค่ะ
10 เดือนนะคะ มีคนค้ำไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีคนค้ำด้วยขอโทษนะคะของลูกค้ารายได้อยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
14,000
14,000 บาท อายุงาน 10 เดือนเท่านั้น ไม่ใช้คนค้ำเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆด้วยนะคะ อันนี้ของคุณลูกค้านะคะ ไม่มีคนค้ำเนาะ แล้วก็อยากจะบอกต่อคนอื่นๆที่กำลังดูคลิปของคุณลูกค้าว่าจองเถอะเราได้รถแน่นอน อันนี้คันนี้ถูกใจมากน้อยแค่ไหนคะ
อืมถูกใจมากค่ะก็แนะนำมาซื้อนะคะ
ต้องบอกนะว่าคันนี้มาถึงปุ๊บลูกค้ามาจับเอาเลยรถยังไม่ได้ล้างด้วยซ้ำ
อ้อมบิ๊กไบค์ ใช่ใช่
<laughs> รถยังมาแบบสภาพเขอะๆเลยนะ แต่ว่าเครื่องยนต์นี้รับประกันให้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้หน่อยนะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ รีบเลยนะคะ รถสวยๆมีไว้เยอะอยู่ แต่ว่าคันที่คุณชอบอาจจะไปก่อนนะคะ ยังไงต้องขอขอบคุณนะคะ ลูกค้าที่ไว้วางใจมาออกรถกับทางร้านค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เรียบร้อยนะคะ